ผมถึงบอกนะว่าเราต้องรีบยกระดับมาตรฐานการเล่นฟอร์มตัวเองให้เป็นนักบอลที่เหนือชั้น ดูอย่างทีมในอาเซียนที่เราเห็นนะครับใครดูบอลนะครับไทยมาเลเห็นไหมพอเขายกระดับการเล่นเป็นไงมาตรฐานสูงขึ้นฟิตขึ้นมีผู้เล่นต่างชาติมาช่วยหรืออะไรก็ตามนะครับมันก็กลายเป็นว่าจากที่เราแบบจะเอาชนะทีมในอาเซียนได้ไปง่ายๆอย่างเงี้ย มันยากขึ้นถูกไหมเราสังเกตสิที่เราเจอทีมในอาเซียนไม่กี่ปีที่ผ่านมามันเริ่มยากขึ้นถูกไหมยิงประตูเขายากขึ้นจะโยนไปอะไรยังไงทางทุกช่องก็ไม่ง่ายหรือแบบพยายามอะไรครับพยายามยิงประตูให้เยอะก็ไม่ได้อีกมีหนำซ้ำนะครับยังแบบอีกฝ่ายยังจะมีโอกาสยิงประตูได้เยอะขึ้นอีกเนอะไหมแบบมีการเข้าทำสวยๆที่ไม่ใช่แบบสาดยาวสาดยาวโยนยาวเตะทิ้งอย่างเดียวแล้วนะกล้าต่อบอลกล้าครองบอลขึ้นเกมนะครับผมถึงบอกนะเราต้องรีบยกระดับไปแล้วไม่งั้นนะมันจะเหนื่อยเชื่อผมมันจะเหนื่อยอย่างมากนะครับเพราะอะไรเพราะอีกฝ่ายรู้ไงอีกฝ่ายรู้ว่าเราชอบเล่นยังไงอีกฝ่ายจับทางได้และเราเป็นไงพอโดนอีกฝ่ายจับทางได้แล้วก็เอาเฮ้ยไม่มีใครมาช่วยเราไม่รู้ทำยังไงโค้ชช่วยแก้เกมหน่อยซึ่งอะไรครับซึ่งอีกฝ่ายก็จะแก้เกมคืนเหมือนกันมันทำให้เกมมันอึดอัดและสูสีไงเพราะต่างคนก็ต่างเห็นต่างคนก็อยากจะวางบอลยาวต่างคนก็อยากจะแบบเล่นในตามช่องอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็รู้ว่าจะเจาะจอมช่องไหนอย่างเงี้ยแต่สิ่งหนึ่งที่อีกฝ่ายไม่รู้นะครับคือความคิดสร้างสรรค์จินตนาการและสิ่งที่คาดเดาไม่ได้ง่ายๆนะครับผมถึงบอกนะเราต้องสร้างมาตรฐานตัวเองที่ผมบอกให้กล้าเลี้ยงกล้าแหวก ใช้ทิศทางไปทิศทางมีมุมมองแบบลิงชิงบอลสนามใหญ่มีระบบการคิดการเอาชนะแผนเกมคู่ต่อสู้ที่หลากหลาย ทั้งหมดทั้งมวลเห็นไหมเพื่ออะไรเพื่อเจอแผนเกมรับแบบนี้เรารู้ไงว่าจะแบบจะพามันไปเข้าประตูได้ยังไงอ่ะ มันไม่ใช่แค่แบบส่งบอลในพื้นที่ว่างส่งทะลุช่องอ๋อดีมากเลยให้เพื่อนทำประตูให้เพื่อน แบบรับบอลในพื้นที่ว่างจบ แล้วก็วิ่งหาพื้นที่ว่างใหม่ไม่ใช่นะครับเราต้องเห็นไปถึงกระบวนการสุดท้ายเลยดังนั้นเราเห็นเพื่อนอ่ะ เวลาที่เห็นเพื่อนว่างๆเราไม่ใช่เห็นเพื่อนว่างๆแล้วจบนะครับเราเห็นเพื่อนว่างๆแล้วรู้ด้วยว่าเพื่อนว่างๆทุกคนนั้นจะส่งบอลไปให้ใครแล้วคนนั้นจะส่งไปให้ต่อไปยังไงในรูปไหนเอาชนะเป็นไงแล้วคู่ต่อสู้แล้วก็นำไปสู่การยิงประตูและป้องกันประตู มันคือเรื่องจริงใช่ไหมล่ะก็เราสังเกตดีแบบที่ไทยเจอมาเลเห็นไหม เราน่าจะเห็นแล้วใช่ไหมครับว่าเราต่อมาไม่ต่อเนื่องไม่ปฏิปต่อไม่รู้นะแบบเราเติมช้าเหรอหรือว่าไม่มีตัวเชื่อมเกมหรือเราเติมตัวเชื่อมเกมไม่ดีพอแต่สุดท้ายคือเราส่งบอลให้เพื่อนที่ว่างจริงแต่มันไปด้านหน้าถูกไหม ผมถึงบอกนะว่าให้ใช้ทิศทางตรงและทางไปด้านหน้าหาวิธีการมาไม่งั้นมันต่อบอล เราจะเป็นอย่างเงี้ย แล้วถามว่าเราไปเสียบอลตอนไหนให้ทายเราเสียบอลตอนไหนครับ เราเสียบอลตอนที่แบบเราจะใช้แบบ เกมบุกจ่ายบอลทะลุช่องทะลุด้านหน้าแต่อะไรครับไม่มีใครวิ่งไปนะครับหรือไม่มีใครมายืนรอเตรียมมาเฮ้ย ฉันอยากจะรับบอลส่งบอลข้างหน้าเลยส่งบอลทะแยงมาด้านหน้าเลยฉันรอแล้ว ไม่มีนะมีแต่แบบรับบอลเออฉันอยู่นี่ส่งมาตรงนี้เลยเออฉันอยู่นี่ส่งมาตรงนี้เลย ซึ่งอะไรครับผมมองว่ามันไม่ต่อเนื่องเราคิดอย่างนั้นไหมคือเราขึ้นเกมได้ไม่ใช่แบบเราแบบมีปัญหานะครับคือเราอะ ตันนะครับเราตันไงเราไม่รู้เอาเฮ้ยจะทำยังไงดีโอ้โหแน่ขนาดนี้ทำไงดีฉันก็ไม่รู้เลี้ยงหลบได้อย่างมากก็หนึ่งคน หรืออาจจะไม่กล้าเลยด้วยซ้ำเห็นไหม อย่างลูกที่ได้ประตูนะครับก็มาจากความผิดพลาดของประตูมาเลนะครับ ก็เรียกได้ว่าก็ถือว่าโชคดีนะครับซึ่งมันมีหลายจังหวะมากนะครับที่แบบไม่เกี่ยวข้องกับการทำประตูแต่มันมีลุ้นหลายครั้งนะครับแล้วก็มีจังหวะที่เราครองบอลเนี่ย เอาง่ายๆครับคือเราดูเกมเนี้ย เราเป็นผู้ เล่นทีมชาติไทยที่มีบอลแต่ละคนเนี่ยผมถามแค่นี้เราเจอแผงเกมรับมาเลอย่างเงี้ยเราจะเอาชนะเขายังไงเราเห็นไหม ใครที่ติดตามผมมานานผมจะให้เห็นทุกคนเห็นภาพแนวคิดของผมนะครับทุกคนจะรู้เลยว่าอ๋อมันมีช่องนี้มันเล่นอย่างนี้ได้เฮ้ยมันทำอย่างนี้ได้ด้วยนะอ๋อมันทำอย่างนี้ได้แม้ว่าหลายคนจะบอกว่ามันไม่ง่ายนะครับแต่นั่นแหละคือสิ่งที่เราต้องทำมันคือสิ่งที่เราต้องฝึกมันไม่ง่ายอยู่แล้ว มันไม่ง่ายอยู่แล้วเพราะว่าคู่ต่อสู้ก็รู้ไงว่าเราชอบทำอะไรเราถึงต้องแบบมีความคิดวิธีการเอาชนะที่หลากหลายคู่ต่อสู้จะได้ไม่รู้ไงโอเคละเขารู้ว่าเราชอบทำอะไรแต่แล้วก็เขาก็ไม่รู้ว่าเราคิดอะไรในตอนนั้น โอเคป่ะเนี่ยผมก็ทำเป็นแนวคิดเป็นไอเดียเต็มไปหมดเลยเห็นไหมว่ามันมีวิธีการอะไรยังไงได้บ้างซึ่งจังหวะเหล่านี้ส่วนมากเราแบบดึงช้าไงแบบดึงช้าคืนหลังบ้างออกข้างบ้างหวังว่าริมเส้นจะเอาชนะได้เชื่อป่ะมันเป็นลักษณะแบบว่าส่งให้ริมเส้นแล้วหวังว่าริมเส้นน่ะ จะช่วยให้แบบเกมไปข้างหน้าได้อะไรอย่างเงี้ยอย่างที่บอกครับส่วนหนึ่งก็คือเราต้องสร้างนักบอลให้เหนือชั้นนะครับจะโทษนักบอลโทษโค้ชอย่างเดียวก็ไม่ได้นะครับมันเป็นสิ่งที่แบบก็นักบอลถูกฝึกมาอย่างเงี้ย <laughs> นักว่านักบอลถูกฝึกมาอย่างเงี้ยให้ทำไงอ่ะแต่ถ้าคิดเล่นๆนะสมมติว่าเราได้ค่ะ เราได้โคพาเมอร์มาอยู่ในทีม <laughs> เราได้โรดรี้มาอยู่ในทีมเราได้ใครครับเราได้ลามีนยามาลามีนยามาเป็นคนไทยนะครับสมมตินะ <laughs> คือนอกว่าเราเห็นภาพเลยว่าแบบโอ้โหชนะได้แน่เกมไหลลื่นพอเอาโคพาเมอร์ไปวางเอาอะไรลามีนยามาไปวางอะไรอย่างเงี้ยคือเรารู้เลยว่าแบบฝั่งพื้นที่เนี้ยแต่ละจุดของพื้นที่เอาชนะได้แน่เก็บกินทั้งในแนวกว้างและแนวลึกอะไรอย่างเงี้ยถูกไหมแล้วทำไมเป็นอย่างนั้นน่ะเพราะเรามั่นใจไงว่าเขาจะไม่เสียบอลง่ายและเขาสามารถไปได้ในทุกพื้นที่สังเกตไหมว่าเขาไม่ได้ไปข้างหน้าอย่างเดียวหรือข้างหลังอย่างเดียวอ่ะเขาไปได้ทุกทิศทางเลยเอาตัวรอดได้แปลกว่าทำไมเราถึงแบบเราไม่เคยเห็นลามาเล่นในไทย <laughs> เราไม่เคยเห็นแบบโคพาเมอร์เล่นให้ไทยถูกไหมแต่เรารู้ว่าถ้ามาเล่นให้ไทยนี่ไทยจะสุดยอดแล้วก็แบบระบบการเล่นแผนการเล่นแข็งแกร่งขึ้นมากอะไรอย่างเงี้ยนี่แหละคือที่ผมบอกคือมาตรฐานที่สูงพอยกระดับทุกอย่างมันดีหมดเนี่ยคือสโมสรใครจะเป็นนักบอลนะครับสโมสรทุกสโมสรในไทยลีกที่มาตรฐานสูงเขาจะตามจีบเราเขาจะตามแบบเซ็นสัญญานี่แล้วโอ้โหมีนี้นะโอ้มีเงินเดือนหลักแสนนะอย่างงี้ทุกอย่างมันมาหมดแล้วมันเกิดจากอะไรมันเกิดจากความตั้งใจมุ่งมั่นของเราที่เป็นนักบอลที่เหนือชั้นคือนักบอลที่เก่งก็มีเยอะแยะนะครับ มันก็จะถามลดหลั่นกันไปไม่ใช่เขาไม่เก่งไม่ดีไม่ใช่ไม่ดีนะคือมันดีแต่เราต้องการเป้าหมายที่สูงขึ้น การเลี้ยงหลบนักการเลี้ยงหลบเพื่อนแถวบ้านมันก็ใช่มันก็แบบเป็นเป้าหมายเราอะไรเงี้ยเอาชนะทีมจังหวัด <laughs> ทีมระดับประเทศอะไรเงี้ยแต่อะไรครับเราต้องการสู้ระดับเอเชียต้องแบบเจอนักบอลญี่ปุ่นเกาหลีเฮ้ยชนะได้ง่ายๆฉันจะชนะญี่ปุ่นเกาหลีได้แบบง่ายๆ ฉันจะแบบชนะนักบอลอิหร่านอะไรงี้ฉันต้องการชนะบอลระดับยุโรป อะไรแบบนี้เห็นไหมฉันจะไปเลี้ยงหลบ เวอร์จิลฟันไดมันต้องขนาดนี้เลยนะครับสุดท้ายแล้วมันอยู่ที่ตัวเรา ผมย้อนมาที่ตัวเราเลยนะว่าเราเนี่ยจะทำยังไงให้เป็นนักบอลที่เหนือชั้นข้อแรกนะคือตั้งใจมุ่งมั่นตั้งใจนะครับผมคิดว่าทุกคนน่าจะมีแบบ แหล่งนะครับแหล่งในการซ้อมของเราอยู่กับโค้ชอยู่กับทีมสโมสรสักสโมสรหนึ่งนะครับนั่นแหละแล้วเราก็ยกระดับมาตรฐานให้สูงขึ้นนะครับใครไม่มีสโมสรไม่เป็นไรนะครับพยายามพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นนะครับ แล้วก็ดูแนวคิดที่ผมบอกทุกคนนะครับ คือทุกอย่างอ่ะมันผมมองว่าวิทยาศาสตร์กีฬาหรืออะไรหลายอย่างศาสตร์ฟุตบอลมันพัฒนาเราได้หมดแหละครับโค้ชที่เก่งหรืออะไรก็ตามทีมต่างๆแต่สุดท้ายอ่ะ เชื่อป่ะความแตกต่างที่แบบความเหนือชั้นมันอยู่ที่ตรงนี้แหละที่ผมบอกคือเราอ่ะ ใช้ทิศทางได้ครบ8ทิศทางหรือเปล่าเลี้ยงไปทางซ้ายขวาหน้าหลังส่งไว้ซ้ายขวาหน้าหลังได้แบบแม่นยำไหม คือทิศทาง8ทิศทางมีว่าแบบลิงชิงบอลสนามใหญ่ไหมก็คือเห็นเพื่อนทั้งสนามแบบทั้งเกมนะไม่ใช่แบบเห็นเพื่อนคนนี้แล้วแบบที่เหลือแบบมองบอลอย่างเดียวไม่ใช่นะครับทั้งเกมแล้วต้องมองรอบตัวนะครับแล้วก็อย่างสุดท้ายนะคือระบบการคิดนะครับระบบการคิดอะไรครับระบบการคิดวิธีการที่สามารถเอาชนะแผงเกมรับคู่ต่อสู้ได้เราเห็นแบบคู่ต่อสู้เป็นแผงแบบนี้รูปแบบต่างๆแบบนี้ เราจะทำยังไงแต่ผมยกตัวอย่างระบบนี้ที่คู่ต่อสู้ทำมาให้รูปแบบนี้อย่างเดียวนะเพื่อแบบเป็นไอเดียที่แบบปกติเราเจอบ่อยใช่ไหมแต่เรื่องจริงอาจจะแบบมากกว่านี้แต่หลักๆเราจะเห็นไอเดียในแนวเนี้ยสุดท้ายนะครับมันทำให้เราคิดเร็วทำเร็วขึ้นดีขึ้นสุดท้ายย้อนกลับมาต้นคลิปเลยนะครับคือสุดท้ายแล้วเราจะเป็นนักบอลที่เหนือชั้นและเอาชนะทีมในอาเซียนได้แบบง่ายๆเราจะไม่แบบ มานั่งงงอ่ะมาแบบยืนงงในสนามเอาเฮ้ยอีกฝ่ายรับแน่นทำไงอีกฝ่ายครองบอลใส่ทำไงอย่างเงี้ยอีกฝ่ายฟิตกว่าทำไงเราจะแบบ เขาเรียกไงเราจะไม่เห็นจุดที่เราสามารถได้เปรียบเขาจริงๆไงแบบชนะแน่นอกว่าเหมือนเราเล่นกับได้มากับเด็กป.1 ป.2 เงี้ยเราเชื่อมั่นในตัวเองเลยใช่ไหมแบบทั้งที่ไม่เคยเล่นด้วยซ้ำหรืออาจจะเล่นมาบ้างนิดหน่อยเราเชื่อมั่นเลยใช่ไหมว่าแบบเราชนะได้แน่เราชนะแบบตัดรถขาดึงจังหวะโชว์หล่อยังได้เลยผมว่าฐานเราสูงขึ้นไม่ใช่แค่เราโตขึ้นอายุมากกว่าอย่างเดียวนะครับเพราะระบบการคิดการมองรอบตัวอะไรของเราดีขึ้นสังเกตนะครับก็หวังว่าทุกคนจะเห็นไอเดียจากคลิปนี้นะครับจำไว้นะครับเราต้องเป็นนักบอลที่เหนือชั้น